คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้แอดมินเก่ามาเชียร์ก็จะพาพี่พาน้องไปเบิงแนวทางเลขของปู่บุญหลายสายป่าเด้อครับผม
บนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับเป็นเลขบน
ปูเพิ่นได้มาแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
กลับไปฟังน้ำกันนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
คลิปนี้ปู่ก็ให้สัมภาษณ์เด้อครับผม
ค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
ไปฟังปูกันเลยเนาะ
ครับผม
ฮัลโหล
ปู่ครับ
ครับผม
ลูกหลานเก่ามาเชียร์กับนมัสการปู่ธุดงค์บุญหลายสายป่าเด้อครับผม
เจริญพร
ปูกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรน้ำเชีย
ค่ะปูพี่น้อง FC เพิ่นว่า อันคือนั่นตามปูมาแถเลขบน อันสิได้ตัดสินใจถูกเนาะ
ครับผม
ค่ะ ปูฝันไป
เพิ่นให้เท่านี้ไหมเลขบ่มีตัวที่ให้อีกไหม
ให้เท่านี้คือว่า
เพิ่นให้เท่านี้ ให้คู่เดียวว่ามันถูกแล้วก็เลยบ่ได้ให้อีก
โอ้ให้คู่เดียว
ให้คู่เดียวที่ปล่อยคลิปไปบ่ปู่
แม่นให้คู่เดียวนี่ว่ามันถูกแล้วก็เลยว่า มันถูกแล้วงวดเนี่ย
ครับ
เลยว่า กันเอาไปก็เอาไปหยังนะ
ค่ะ
ว่าเอาคู่เดียวนี่ก็ถือคู่แห้งแล้ว
อืม
มันออกตัวเก้าเนี่ยมันถือแล้วเนี่ยคนว่าจังซี่
ค่ะ
ก็เลยบอก แต่ที่ ไปเอาไม้ก็ที่ไปเอาไม้ไหนบอกตั้งแต่แรกก็คือเอาแล้วก็แล้วไปตัวก็เลยว่า
ค่ะ
ตัดให้เจ้าละเด็กตัวเก้าหันละตัดแบบนี้รถมันมั่นใจตัวเองครับอยู่เดี๋ยวนี้คือครับถึงแน่อยู่
ถือคักถือแน่เด็กตัวเก่า
ปู่ย้ำให้ก็ได้ครับผม
07เนี่ย ล่างคักนั่นแหละ
07ล่างอย่างคัก
อีกตัว
บนกะ 72คือเก่าหันละ
อ๋อ
เพราะฉัน บ่ยอมแบบนี้บ่ได้นะ ก็คิดอยู่หรอกว่าน้ำใจที่โทรมาอยู่
ค่ะ
เฮ็ดอยู่มันตีที่เดียวหละมันตีเรียกเดียวละ
ค่ะ กลับเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าปู่บ่บอกให้กลับมันสิหลายตัว
ครับ
ค่ะ
งาน ท่านเนี่ยเดี๋ยวจะขาดความมั่นใจเนาะ
0770 ค่ะ มีพี่น้องหลายคนเพิ่นโทรตามแหมค่ะปู่ว่าสิได้สั่งลอตเตอรี่อยากให้ได้ยินเสียงปู่มาย้ำให้อีกสิแน่นอนหรือสิชัวร์ส่ำใดจั่งซี้แหมค่ะปู่
เออ อยู่ว่านนั่นติย้ำไปแตะก่อนบัดนะโอ้ยรอให้มันจะโทรมาก่อนดอกมันจังดีนะแต่เฮาโทรไปหาก่อนเนี่ยมันคือจัง มันยังดังแล้วน้ำสิดังบ่พออีกกันเลยว่า
ครับ
แต่จำนี่ก็ยังบ่แห้งแล้วก็เลยว่า
สาธุ ค่ะ
มันใจให้กำลังตีรถมันใจรถเด็กแค่ผู้เดียวเนี่ย เพิ่นว่าถือแล้วก็ถือ
สองหาง ค่ะ
กันเว้าหลายกับพระสิโจมตี ผู้อีกละ
ครับ
<laughs> โอ้ยอยู่ยากเนาะปู่
แยกอยู่อย่างละรวดก็เลยว่าบ่ว่าหลายดอกแต่ว่าตัดตรงๆรวดจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
กัน
ตรงๆ
ผู้อยากได้กลับกะ
กลับเอา
ได้เงินก่อนเด้อจังไปซื้อกลับเด้อ ให้ได้เงินก่อนงวดนี้จังไปซื้อกลับ
ได้เงินซะก่อน โอ้ค่ะ
ให้ได้ก่อนงวดวันที่16เนี่ยให้มันได้ก่อนจังไปซื้อกลับก็ได้ ผู้ที่ซื้อกลับก่อนก็ได้จังมาซื้อเขาที่หลัง ได้คือกัน
<laughs>
มันอันเดียวกัน
ค่ะ
แต่ว่าอันที่มันถูกต้อง 16เนี่ยให้ได้เงินเท่าก่อนจังไปซื้อกลับนั่นถือกับถึงแน่นั่น
อื
กัน
ม
มันเป็นงานถูกต้องเลยอันที่ว่าอยู่นี่
ปู่น้ำเชี่ยสิถามปู่เด้บัดนี้อันพี่น้องเพิ่นฝากความมาถามว่างวดนี้อยากให้ไปกองฉลากอีก
ครับ จะให้ไปเที่ก็ต้อง รอวันพระพุ่นแหล้วมันจัง สิพาไปหรือว่าวันโกนเนี่ยที่ฮอดนี่จังสิไปได้
อ๋อค่ะฟังไปนำกันเด้อค่ะ
ครับ
แต่ว่ามีช่องทางไป จังสิไปได้บ่แม่นสิไปได้ทุกเมื่อมันไปบ่ได้
อืมค่ะ
มีเขาปิดก็มี
ค่ะ
มือทั้ง ดวงตาเห็นทั้งของเขาเปิดก็มีทั้งผลเพราะว่าของเขามันเป็นยากเด้เขาไปยากอยู่เด้
โอ้ทางพุ่นเป็นยักษ์
โอ้
ค่ะ
ทั้ง รัฐบาลนั่นเขาเป็นยากเด้เขา
<chuckles>
มีแนวเฝ้านะเขา
ค่ะ
ก็เขาไปได้เนี่ยทั้งเล่าหูทั้งอย่างแน่ก็อยู่หันหลาย
ตอนปู่ไปอันที่ว่าอั่นออก72นั่นเข้าไปง่ายบ่ค่ะปู่
ปุ้มปิดหูปิดตาไปเลยฮอดหมองเลย
โอ
จักฮอดยาม้ใดก็ยังว่าได้ไปท่วงเขาอยู่หน้าตลาดพุ่นละอ๋อเลขมันจังออกจังซี่หงายท้องเป็นงานก็ยังว่า
อิแม่นคักอะนะ
แม่น
ค่ะ เอา
เพิ่นพาไปก็เลยได้ไปเป็นยังผู้เดียว
ค่ะ
กันที่ว่าไปเนี่ยก็ ต้องสื่อสารกันก่อนอยู่เนี่ยนะอยู่ตามป่าตามเขาเนี่ยสื่อสารกันก่อน
ค่ะ ค่ะ
ประมาณวันก่อนวันพระนี่ก็ได้เอาวันโกนนี่ก็ได้ดอกเพราะวันโกนนี่ก็ต้องขึ้นวันพระพอดีคือเก่าหั่นละ
ครับ
ค่ะ
น้ำเชียร์จังค่อย มาตามอีกเนาะ
แม่นเพราะว่า
หลังวันพระ
อันได้ยินแล้วเด้อค่ะพ่อๆแม่ๆ FC เพิ่นฝากให้น้ำเชียมาถามปู่ว่าอยากให้ปู่ไปกองฉลากอีกบาดนี้น้ำเชียก็ได้ถามปู่แล้วเด้อค่ะบาดนี้ปู่ก็ว่าให้ไปวันพระบ่แม่นสิไปคิดอยากไปมื้อใดก็ไปได้เนาะปู่เนาะ
ครับ
โอ้
ครับผม
เพราะว่าแห้งบ่ถึงเด้
ค่ะ
มันไปบ่ได้เพราะว่าพลังเพิ่นก็บ่ถึงคือกันมันต้องรอเป็นมื้อเป็นวันของมันวันที่
ค่ะ
หรือว่าที่วันที่ว่ากำลังเขาถึง หรือพระนี่มันไปได้อยู่ดอกพระน่ะเพราะว่าเขาพาไปพระบ่ได้พาเขาไป
ค่ะ อืม
เขาพาไปนะภูมิน่ะพาไป
ครับผม
พาเพิ่นไปเด้เดี๋ยวนี้
ค่ะ
พระน่ะต้องให้มันว่างสักวันให้จิตว่างในเมื่อนั้นก็สิพาไปได้ก็สิเข้ามาได้
อืม
จังพาเฮาไปได้บ่แม่นว่าเฮาสิไปได้โลดได้บ่ได้เด้
ค่ะ
ไปเฮ็ดหยังเฮ็ด แนวบ่ดับบ่ดีมาก เขาก็สิว่าห่วยพระจังได๋จังจอดพอแรกแล้วมานี่ปฏิว่ามีผู้พาไปยังจังแม่น
ครับผม
ค่ะ ก็สิรอเนาะ
โยนมาอีกเด้เนี่ย
อันใดก็ค่ะปู่
อันมั่นใจเอาละเลขหั่นบ้างกูเนี่ยเดี๋ยวกันตั้งแต่ ตัดให้อีกแค่นึงก็ให้มันใจว่ากูนี่ออก
สาธุครับผม
มั่นใจสาธุค่ะปู่ให้สมพรปากปู่เด้อให้พี่น้องเพิ่นได้อีกค่ะปู่
ได้แค่ละงวดนี่ร่ำรวยทุกคนอยู่แล้วงวดเนี่ยบ่มีความมั่นใจหลายอยู่งวด
ค่ะ เพิ่นขอ
สูงงวดนี่มั่นใจสูง
ปู่เพิ่นขอหินไว้100รถเพิ่นก็ยังได้200รถพุ่นเนาะ
ว่า สามดิ
อู้
บอกกับพระกู้ละได้ 500 รถ
300 รถ ครับ
ปาดขนคิงลูกเลยค่ะปู่
300 ได้300รถบางกู้ว่าได้300รถมันว่ามันได้200ได้300รถมันว่า
ครับผม
แต่ที่แรกปู่ขอ100รถเนาะ
ครับ
ว่ามันได้เป็น2เท่าก็เลยเป็น300รถนี่ยังไป
ปาดขนคิงลูกบาดนี้
อันเงินที่เหรียญนี่ว่ามันถลุยออกไปที่7มันเป็น37ก็เลยมาเฮ็ดผ้าป่าอยู่บ้านนี่เด้อีก50,000นั่นเด้
โอ้ค่ะปู่
มาเฮ็ดผ้าป่าอยู่เนี่ยอยู่บ้านเนี่ยที่พระเจ้าขอผ้าป่า
ค่ะ
เงินมันเหลืออยู่60,000เลยว่าเอาเป็นเจ้าภาพผ้าป่าให้50,000เลยเลยว่าจังซี่
ปาดขนคิงลูกเงินปู่เหลืออีก
ลงให้
ครับผม
มันมาน้ำหลังเนี่ย
มันมานำหลัง <laughs> สาธุอนุโมทนาบุญ
จังมาจังไดมาน้ำหลังเอาเงินคือมาแบบไหนมันเป็นเสียงอย่างตอกแตกตอกแตกว่า
เพิ่นน่ะปู่ก็เลย
เอาเขาเบิ่งว่าบ่ที่แรกก็บ่รู้เพิ่นว่า
ค่ะ
มันดังอหยังมันคือดังหนูแต่เอามาเบิ่งดูอาจารย์เอามาเบิ่งดูตับแนวกับเบิ่งมาเกิดโอ้เนี่ย หมายเลขบัญชีเนี่ยเพิ่นว่า
อืม
ดูเข้าธนาคารไหนมันกดให้เบิ่ง โอ้เงินเหลือตั้ง60,000นั่นเพิ่นว่า
อ
อื
ื
ม
เป็นอะไรเนี่ย
ม
สาธุ
เพิ่นว่าโอ้
สาธุ
อนุโมทนา
เลยว่าโอ้
ค่ะ พี่น้อง FC
ลุง FC ตัว
ครับผม
FC อะไรเพิ่นยังว่าภาษาไทย
ค่ะ
FC อะไรเอา เงินเป็นโอนมาให้เฮ็ดบุญกินลงรถมันพ่อเลยว่าเอาแต่เฮ็ดผ้าป่า จะให้บ้านละ อีกจะหาเงินจงไว้มือไว้ค่ารถเดี๋ยวมันสิได้ยาง
ค่ะปู่ ค่ะได้ยินนำกันแหละเด้อค่ะพี่น้อง FC จะแม่นดีคักเนาะ
ครับผม
ค่ะ บุญกุศลนี่
เอาไว้บ่ได้เพราะว่าเงินเขาเจ้ามาเขาเจ้าอยากเฮ็ดบุญกันเฮาเฮ็ดบุญตัวใดเฮาก็ต้องบอกเฮาก็ถ่ายรูปไปให้หยังไว้บ่กันสิช่วงก็
แม่นอยู่
ต้องให้ผู้เปลี่ยนเขาส่งให้
ค่ะ
ถ่ายรูปไว้นะ
ค่ะ
ครับผม
ถ่ายรูปเงินพร้อมถ่าย
ปู่
เงินลงหินน้ำถ่ายรูปของพระครูถ่ายยังถ่ายไว้เบิดแล้วล่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
เลยว่ามีแต่ติดตรง กันติดตรงให้น้ำเชี่ยหั่นละก็ตั้งแต่ให้เบิ่งว่านี่มันลงเองเจ้เที่ยแรกก็10รถจังมาได้ว่าเอา100รถ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ฝนเขาตกแล้วคนก็มาขึ้นนี่ ได้300รถผมเด้คนว่า
ป๊าด
อืมสาธุครับ
นี่ผมเลยพอใจบัดนี้กันปู่นี่พอใจหลายคือว่าดีใจว่าโอ้ยคนกินกับลูกคือกันแหละว่า
อืม ค่ะ
บ่คิดว่าสิเฮ็ดได้อย่างนั้น
แม่นอยู่ค่ะปู่ อ้าวปู่บัดนี้อันนำเชียร์ก็สิท่าปู่อันไปกองฉลากอีกเด้อปู่งวดนี้ค่ะ
มันเป็น ครับผม
ครับ
ค่ะก็ยังเป็นตัวเก่าเน้นย้ำคือเก่าเนาะปู่เนาะ
ครับ
ครับ
อันย้ำให้อีกจักหน่อยแหน่ค่ะปู่
ครับ 07นี่เป็นลางแน่นอนมั่นใจ
กลับนี่เด้อค่ะ ลอตเตอรี่
บนนี่ก็72คือเก่าเนี่ยล่ะ
ครับผม
ปฏิว่าเลขออกตัวเก่าบ่ซื้อปฏิว่าเด้
ค่ะ
สาธุปู่
แม่นอยู่กับปู่ <laughs> แม่นคือปู่ว่าหั้นเหรอ
ออกแต่ตัวเก่าปฏิว่าอีกละเอากันฮู้ว่าตัวเก่าก็บ่ซื้อเด้บัดนี้บ่เอาบัดนี้ว่าบ่งามมันออกแล้ว
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมวันพระปู่ก็สิไปกองสลากคือพี่น้อง FC ขอมาเด้อเพิ่นขอมาน้ำเชียก็ถามปู่ให้แล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะอาปู่บัดนี้
คัน เดี๋ยวให้ไว้จักหน่อยคันได้
ค่ะ
ครับ
ไปเร็วกว่าวันคันเป็น อีกประมาณ2 มื้อนี่เขาอาจจะไปได้เพราะมันเป็นวันของเขาที่จะออกวันอังคารพอดีอาจจะเป็นวันจันทร์วันอังคารนี่ก็ได้ เพราะ
อืม
ครับปู่
แห้งเขาถึงเพราะมันจะเป็นวันออกพอดีวันอังคาร
ค่ะ
วันจันทร์ของมื้ออื่นนี่ เดี๋ยวจะขอเพิ่นให้เพิ่นพาไปทีนี่
โอ้ค่ะปู่
ได้เรื่องก็จะให้เร็วกว่าเก่าแหละเพราะว่าต้อง เร่งนะเดี๋ยวที่หรือว่าญาติโยมที่ได้ยินได้ฟังเนี่ย ที่พวกเข้าใจนะเพราะกำลังของเขามันต้องสิไปได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ติขอจากมื้ออื่นนี่แหละมื้ออื่นวันจันทร์พอดีติดต่อกับวันอังคารสิไปแล้วเมืองสิไปหาเพิ่น ก่อน
งวดที่ห้าแล้วดิค่ะปู่
แม่นงวดนี่แห้งจะมันใจคัน เพราะว่าบางนึงนี่ตัดไว้เพราะมันมาแห้งโพด
ค่ะ
เพิ่นตัดไว้เพิ่นปัดลง
ให้ลูกให้หลานได้เงินเมื่อบ้านปีใหม่เนี่ยเด้อปู่
โอ้ยได้สนุกสนานได้ที่ห้าผ้าเพื่อเลยกันเนี่ย
ค่ะสาธุ
ครับผมสาธุ
มวนบักว่าได้เห็น
ค่ะ
มึนหูมึนตาดอกงวดเนี่ยได้แท้แน่นอนมันใจครับคนนั้น
ค่ะ
คนวันเนี่ยงวดเนี่ยให้เย็นๆลงก่อนงวดนี้เอาบัดเนี่ย
ครับปู่
อืม
เพราะแกเมื่อให้ที่น้ำคนวันนี่งวดนี้ปัดแล้วแล้วมัน ยันยากยันยากแห้งยันใจบ่ได้
ครับ
ยันตายก่อน
ให้ได้ยกมือขึ้นไชโยอย่าให้ได้เอามือกุมกะมับเด้อปู่
โอ้ยบ่มีแค่นะบ่ฟังแบบนี้มันเลขแค่100ตัวนี่
ค่ะ
บนตัวเดียวล่างตัวเดียวเลยงวดเนี่ย
ค่ะสาธุ
กันเป็นข้า
ครับ
ค่ะ
ไปแล้วกันตัดมาตัวเก่ากับที่ว่าตัวเก่าคือเก่าเด้อ
ได้ค่ะปู่น้ำเชี่ยสิท่าเด้อปู่เด้อค่ะ
ครับครับผม
ครับผม
ปู่
ครับปู่ครับลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ รบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับผม ครับ
ครับ
ครับกราบนมัสการครับ
ปู่น้ำเชี่ยกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
อยู่ดีมีแห้งเด้อปู่
ครับผม
ค่ะค่ะธุค่ะ
ครับผม ครับพี่น้องครับ แนวทางเลขของ พระธุดงค์บุญหลายสายป่ากะได้มาเด้อครับผมตามที่ปู่ได้ให้สัมภาษณ์แล้วครับผมเลขก็ยังคงตัวเก่าอยู่เด้อครับผม เดี๋ยวจังไดปู่ได้มา ไปกองสลากจังไดเดี๋ยวจะตามมาให้พี่น้อง เอามาให้อีกลงอีกเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเอาเลขของปู่ไปพิจารณาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้เด้อครับผม เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องสุขุสุขคน มีโชคมีลาภถูกหวยและเงินกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง ของเก่ามาเชียร์ให้ได้โชคได้ลาภสุขุสุขคนเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ